ครับสวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับรายการสแกนฝนเช้าวันนี้พื้นที่ไหนจังหวัดใดจะเจอกับฝนในเช้าวันนี้มาดูกันเลยครับเริ่มต้นกันที่ภาคเหนือกันก่อนเลยนะครับสำหรับภาคเหนือก็ไม่มีฝนนะครับมีเพียงเมฆหนาตัวแล้วก็มีก้อนเมฆที่จะก่อฝนได้ก็อยู่ที่ประมาณจังหวัดเชียงรายนิดเดียวครับนิดเดียวไม่มีอะไรนะครับไม่มีพิษสงอะไรนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ที่ประมาณจังหวัดหนองคายและก็บึงกาฬนะครับที่กำลังตกในตอนเช้าก็น่าจะตกแรงอยู่พี่น้องที่อยู่ทางหนองคายแล้วก็บึงกาฬก็แจ้งข่าวด้วยนะครับตกแรงไหมนะครับดูจากเรดาร์แล้วน่าจะแรงเป็นบางพื้นที่นะครับบางพื้นที่อาจจะตกในลินไปปล่อยในตอนเช้าแล้วก็ที่ภาคตะวันออกนะครับก็เจออยู่ที่จันทบุรีและก็จังหวัดตราดนะครับแต่ว่าตกลินเป็นปล่อยมั่งแรงมั่งนะครับสลับกันส่วนพื้นที่อื่นนะครับลงไปที่ภาคใต้ก็ไม่มีอะไรนะครับปักใต้บ้านเราก็ไม่มีอะไรนะครับมีเพียงเมฆหนาตัวนะครับแล้วก็อากาศตอนกลางวันก็จะครึ้มๆนะครับหลายพื้นที่นะครับนครศรีธรรมราชก็มีเพียงเมฆหนาตัวแล้วก็ฝนตกลินปล่อยๆบางพื้นที่เท่านั้นนะครับหาดใหญ่ปัตตานีก็มีตกลินปล่อยๆบางพื้นที่นะครับกับเมฆหนาตัวนราธิวาสก็สุดเขตแดนเลยครับก็มีตกลินปล่อยๆแล้วก็เมฆหนาตัวบรรยากาศวันนี้ก็จะครึ้มๆหลายพื้นที่อย่างไรก็ดีครับรักษาสุขภาพตัวเองเช่นเคยนะครับสิ้นสุดการสแกนขอบคุณครับ